มีใครเป็นแบบลูซังไหมครับ ที่เล่นเกมซีรีส์ Final Fantasy มาไม่เยอะแต่ก็เล่นผ่านมาบ้าง และพอตอนที่ Final Fantasy ภาค สิบห้า เปิดตัวออกมาแล้ว ก็เรียกได้ว่ารู้สึก hype มากๆ แต่พอได้เล่นจริงคือ <laughs> มาก จนคุณหมดศรัทธากับซีรีส์ Final Fantasy ไปเลย และเรื่องนี้นี่เองเนี่ยส่งผลมาจนถึง Final Fantasy ภาค สิบหก ที่ในตอน แรกเนี่ยที่เห็นเกมนี้เปิดตัวมานะ
You should not be out of doors. We have discussed this.
ลูซัง กล้าพูดได้เลยว่าลูซังรู้สึก
Come, Joshua.
ไม่มั่นใจกับเกมนี้ เอาเลยจริงๆ
Your father will be
จนได้ลองเล่น Demo ที่เพิ่งปล่อยมาให้เล่นเนี่ยแหละ ที่สามารถทำให้ความคิดเปลี่ยนไปเลย ใครที่ติดตามข่าวสารการพัฒนาของเกม Final Fantasy 16 มาตลอด ก็น่าจะรู้กันว่า gameplay ในภาคนี้จะเน้นระบบแอคชั่นกันเต็มรูปแบบ แตกต่างจากภาคก่อนๆที่จะเป็นเกมแนว เจ อาร์ พี จี Turn Based ตั้งแต่ภาค หนึ่ง ถึงภาค สิบ อาร์ พี จี แบบ Real Time ในภาค สิบสอง และ Action อาร์ พี จี แบบภาค สิบห้า หรือภาค เจ็ด Remake ซึ่งนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมากๆกับซีรีส์นี้เลย อย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าแอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เพราะจากที่เคยผิดหวังกับระบบต่อสู้ใน Final Fantasy ภาค สิบห้า ที่ระบบมันตื้นเขินซะเหลือเกิน ไร้ความท้าทายมากๆ เป็น Final Fantasy ภาคที่เล่นจบได้ด้วยการสแปมปุ่มโจมตีสลับกับการป้องกัน และสแปมไอเทมเติมพลัง พวกระบบเวทมนต์ระบบสถานะ ระบบ summon แทบไม่มีความหมายอะไรเลย อันนี้เล่าจากประสบการณ์ที่ได้เล่นเกมนี้ในช่วงแรกๆที่เกมเพิ่งวางขายบน พี เอส โฟร์ นะ เวอร์ชันล่าสุดอาจจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วแต่ ไม่ขอกลับไปเล่นหรอก ซึ่งระบบ Action อาร์ พี จี ก็ถูกปรับปรุงให้ลงตัวมากขึ้นใน Final Fantasy เจ็ด Remake แต่มาคราวนี้ในภาค สิบหก ที่ระบบเป็นแบบ Action เต็มตัวแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นความสนุกในแบบที่ไม่มี Final Fantasy ภาคไหนทำได้เลยทีเดียว กับการสัมผัสความอลังการ ความดุเดือดในการต่อสู้ ที่เราสัมผัสได้จริงๆจาก gameplay ว่าศัตรูทุกตัวเนี่ย บอสแต่ละตัวที่เราสู้ด้วย มันแข็งแกร่งขนาดไหน แต่เราก็มีพลังในการต่อสู้ที่สูงไม่แพ้กัน รวมถึงภาพกราฟิกที่อลังการและสวยงาม ก็ช่วยเสริมความอลังการในการต่อสู้และเนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดี และหลังจากที่ได้เล่น Demo มาแล้วเนี่ย เราบอกเลยว่าลูซังค่อนข้างที่จะชอบภาคนี้เลยล่ะ แต่ก็มีบางอย่างเหมือนกันนะที่ตัวเกมยังนำเสนอออกมาได้ไม่ลงตัว หรือยังไม่ถูกใจลูซังสักเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะมาแชร์ถึง ห้า สิ่งที่ชอบและไม่ชอบจาก Demo Final Fantasy 16 กันสักหน่อย อ๋อแล้วก็ ห้า ข้อนี้คือการนับรวมสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบรวมกันนะ แบบ ไม่ใช่สิ่งที่ชอบอย่างละห้าและสิ่งที่ไม่ชอบอย่างละห้านะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกับสิ่งที่ชอบอย่างแรกกันก่อนดีกว่าแล้วกัน สิ่งที่ชอบอันดับแรกเลยก็คือการนำเสนอเนื้อเรื่อง ก็ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับซีรีส์ Final Fantasy กันแล้ว ที่จะมีการนำเสนอเนื้อเรื่องกันอย่างเข้มข้น น่าจดจำและน่าติดตาม และช่วงเริ่มต้นที่เราได้เห็นใน Demo Final Fantasy 16 นั้น สามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ที่ทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นไปของโลก และความเปลี่ยนแปลงของตัวละครเอกที่จะได้เจอและสูญเสียอะไรไปบ้าง ผ่านการนำเสนอผ่าน Cinematic Cutscene ฉากและบรรยากาศ และช่วงต้นของเกมเรียกได้ว่าใส่เต็มกับผู้เล่นมากๆ จนทำให้เรารู้สึกอยากรู้ว่าเรื่องราวจะดำเนินไปในทิศทางไหนต่อเลยทีเดียว พูดถึงเรื่องที่ชอบไปแล้วเรามาดูข้อที่สองกับสิ่งที่ไม่ชอบกันดีกว่า นั่นก็คือการตัดเข้าฉาก cinematic ระหว่างเกมการเล่น ถึงแม้ว่าฉาก cutscene จะนำเสนอออกมาได้อย่างอลังการและน่าติดตาม ฉากการต่อสู้อันดุเดือดที่เราสัมผัสได้จากเกมการเล่น ก็ทำให้เราเพลิดเพลินและสนุกกับมันได้ แต่การที่ตัวเกมใส่ฉาก cinematic ขึ้นมาระหว่างเกมการเล่น มันก็ทำให้อารมณ์ร่วมที่กำลังเดือดๆมันหายไป แถมบางทีก็ใส่มาหลายครั้งด้วย โดยเฉพาะฉากสู้บอสที่จะตัดฉากให้เราเห็นว่าบอสติดสถานะ stagger อยู่ หรือพอเราสู้ไปสักพักก็จะตัดเป็นฉาก cutscene ที่มี คิว ที อี เล็กๆให้กด บางฉากก็เป็น cinematic ที่เล่นได้ ที่เราก็ทำอะไรได้ไม่มาก หรือบางฉากก็เป็น cutscene pure ๆเลย ซึ่งก็แอบรู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ เพราะถ้าตัวเกมเปิดโอกาสให้เราได้ควบคุมตัวละครอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ต้นจนจบ ก็จะทำให้เกิดความต่อเนื่องในเกมการเล่นเป็นอย่างมาก แล้วค่อยปิดฉากด้วย cutscene cinematic อลังอลัง ก็น่าจะช่วยทำให้การนำเสนอมันเต็มอิ่มมากกว่านี้นะ เอาละข้อที่สามเรามาดูส่วนที่ชอบกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือการดีไซน์โลกและสภาพแวดล้อม ครั้งล่าสุดที่ภาคหลักของซีรีส์นี้นำเสนอโลกในรูปแบบ pure fantasy นี่ ต้องย้อนกลับไปภาคหกเลยหรือเปล่านะ <laughs> เพราะภาคที่ผ่านๆมาเนี่ยมักจะเป็นโลกในแบบที่มีส่วนผสมของเทคโนโลยีเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ เครื่องจักรเอย เรือเหาะเอย หรืออื่นๆ พอครั้งนี้เขากลับมาทำให้เป็นโลกแฟนตาซีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องของการต่อสู้ สงคราม เวทมนต์ และสัตว์อสูร ก็ทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆ ที่ได้เห็นโลกแบบนี้ในภาพกราฟิกสุดอลังการ และได้เห็นบรรยากาศแบบยุคกลางที่เราแทบจะไม่ได้เห็นเลยในซีรีส์นี้ ทำให้เรารู้สึกได้ว่าภาคนี้มันเป็นภาคที่พิเศษ และแฟนตาซีสมชื่อจริงๆ ข้อที่สี่เป็นข้อที่ไม่ชอบนั่นก็คือ Visual และข้อมูลที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เวลาตัวละครเข้าไปโจมตีใส่ศัตรู ใช้ท่าใช้เวทมนต์ต่างๆ ก็จะมีตัวเลขบอก damage ขึ้นบนหน้าจอ บอกชื่อท่าที่ศัตรูหรือผู้เล่นใช้ บอกสถานะของตัวละครว่ากำลังติด buff หรือติด debuff อะไรไหม ซึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เจอกันใน Final Fantasy ทุกภาค และมันก็เป็นสิ่งจำเป็นกับเกมการเล่นสำหรับภาคที่เป็น อาร์ พี จี เพราะจะช่วยให้เราวางแผนในการต่อสู้ได้ง่ายขึ้น แต่พอภาคนี้มันปรับ gameplay ให้เป็นแอคชั่นเต็มรูปแบบ ข้อมูลเหล่านี้แทนที่มันจะช่วยสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ กลายเป็นว่ามันมาบดบังทัศนวิสัยในการเล่น และเกิดเป็นความเสียเปรียบแทน เพราะพอเป็นเกมแอคชั่นเราจะต้องโฟกัสกับการเคลื่อนไหวของศัตรูมากขึ้น เพื่ออ่านทางว่ามันจะโจมตีเราไหม หรือหาจังหวะเข้าไปโจมตีได้หรือเปล่า พอมันมีตัวเลข damage โผล่มาเยอะๆ ข้อมูลที่ขึ้นเต็มหน้าจอด้านข้าง ก็อาจจะเผลอดึงสายตาจากเราไปได้ และ Visual Effect ต่างๆ ที่มันถึงจะดูสวยดูอลังการแค่ไหนก็ตาม แต่บางครั้งก็รู้สึกว่ามันมีมากจนเกินไป จนทำให้เรามองไม่เห็นตัวละคร ไม่เห็นศัตรูว่ากำลังจะทำอะไรกันแน่ โดยเฉพาะฉากสู้บอสเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหเอฟเฟกต์ทั้งตัวละครของเราทั้งบอสที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันลายตาซะเหลือเกินที่แบบว่าถ้ามีสปอนเซอร์ก็คือถ้าจะ tie-in เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โห เอาละเรามาดูข้อสุดท้ายกับสิ่งที่ชอบกันดีกว่า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเหมือนหัวใจหลักของ Final Fantasy ภาคนี้เลย นั่นก็คือระบบการต่อสู้ ถึงแม้ว่า visual ข้อมูลต่างๆที่จะปรากฏบนจอจะกวนใจเรานิดหน่อย แต่นี่ก็ไม่ได้ลดทอนความสนุกของเกมการเล่นลงเลย โดยเฉพาะตัวเกมที่จะให้เราได้เล่นแบบแอคชั่นที่สามารถควบคุมตัวละครของเราได้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะการโจมตี การเคลื่อนไหว การหลบหลีกต่างๆ ที่จะไม่มีความเป็น อาร์ พี จี มากวนใจแล้ว โจมตีโดนเป็นโดน หลบเป็นหลบ ไม่มีแบบฟันโดนเต็มๆแล้วขึ้น miss หรือกดหลบไม่ได้เพราะเป็นท่าโจมตีล้างฉาก ท่าโจมตีของศัตรูเราสามารถเลือกที่จะหลบหรือบล็อกก็ได้ และก็เหมือนกับเกมแอคชั่นหลายๆเกมที่จะสร้างความได้เปรียบให้กับผู้เล่น เมื่อทำการกดหลบหรือบล็อกได้อย่างตรงจังหวะ และแตกต่างจาก Final Fantasy ภาคอื่นๆ คือภาคนี้จะไม่มีค่า เอ็ม พี หรือ Magic Power เลย เราสามารถโจมตีประชิดด้วยดาบ สลับกับการโจมตีระยะไกลด้วยเวทมนต์ได้ตลอดเวลา โดยสิ่งที่จะมาแทน เอ็ม พี ก็คือการกดใช้ท่าพิเศษประจำพลังของสัตว์อสูรแต่ละตัวที่เราติดตั้งเอาไว้ที่สามารถใช้ได้ตลอดเวลา แต่จะมี cooldown หลังจากการใช้แทน และเราสามารถติดตั้งพลังจากสัตว์อสูรได้สูงสุดถึง สาม แบบพร้อมกัน และแต่ละแบบก็สามารถใส่ท่าพิเศษได้ สอง ท่ารวมกันเป็น หก ท่า และสัตว์อสูรแต่ละตัวก็จะมีท่าพิเศษอีกท่าที่ใช้ได้ตลอดและช่วยสร้างความได้เปรียบในการเล่น ซึ่งใน Demo ตัวนี้จะมีพลังสัตว์อสูรให้ลองใช้ถึง สาม แบบ นั่นก็คือ Phoenix ที่เป็นพลังไฟที่เราสามารถใช้พลังนี้พุ่งเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็ว การูด้าที่เป็นพลังลมที่สามารถดึงศัตรูเข้าหาตัวได้ หรือถ้าเป็นศัตรูประเภทบอสหรือศัตรูตัวใหญ่ๆ พลังอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้ท่าฟันเสย เพื่อให้ตัวผู้เล่นเองลอยขึ้นมาในอากาศแทน และสุดท้ายก็คือไททันที่เป็นพลังหินที่เราสามารถใช้กดป้องกันได้ ซึ่งพลังสัตว์อสูรทั้งสามก็สามารถกดสลับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตลอดการต่อสู้ และพอมาบวกกับศัตรูที่มีความสามารถหลากหลายให้เราได้ต่อสู้ นี้เลยเกิดเป็นความสนุกที่แตกต่างในซีรีส์ Final Fantasy มากๆ รวมถึงยังมีตัวเลือกสำหรับการเข้าถึงให้ปรับแต่งได้ผ่านการสวมใส่เครื่องประดับและการเลือกระดับความยาก ที่เครื่องประดับแต่ละชิ้นก็จะมีการเสริมเกมการเล่นให้สะดวกขึ้น เหมาะกับใครที่อาจจะเล่นเกมแนวนี้ไม่เก่ง ทำให้หลายๆคนสามารถเข้าถึงเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นเลย ก็หมดกันไปแล้วกับ ห้า ข้อสิ่งที่ชอบและไม่ชอบจากเกมนี้นะ ที่เล่ามานี่ก็เป็นเพียงประสบการณ์จาก Demo เท่านั้น ที่พอถึงเวลาที่เกมจริงออก ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างไปจากนี้ก็ได้ แต่จาก Demo ที่ได้เล่นมาก็ถือว่าสามารถสร้างประสบการณ์ที่ดีและประสบการณ์ใหม่ๆให้กับซีรีส์ Final Fantasy ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละ สำหรับใครที่มีโอกาสก็อยากให้ลอง Demo นี้กันด้วยตัวเองนะ และถ้าใครลองแล้วคิดเห็นยังไง ชอบและไม่ชอบก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะ อ้อ ลูซังอยากรู้อีกอย่างละ ในเมื่อ Final Fantasy มันก็ดำเนินมาจนถึงภาค สิบหก แล้ว ก็เลยอยากรู้ว่า Final Fantasy ภาคโปรดของแต่ละคนเนี่ย คือภาคไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ สำหรับลูซังก็คือภาค สิบสอง ละ เพราะมันมีระบบเกมที่ค่อนข้างที่จะแตกต่าง แล้วก็ทำออกมาได้สร้างสรรค์มากๆเลยทีเดียว ส่วนภาคที่ไม่ชอบก็ด่าเช็ดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วล่ะ
I think we can.
เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ฝากถึงคลิปต่อไปแล้วกันว่าตอนนี้ลูซังกำลังทำคลิป Challenge Resident Evil อีกคลิปนึงแหละ จากที่ทำไปคลิปก่อนที่เป็น Challenge No Kill ก็ถือว่ามีคนสนใจเยอะเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์สนใจและเข้ามาดูคลิปด้วยนะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น Challenge อันใหม่ที่ลูซังกำลังเล่นอยู่ ซึ่งจะเป็น Challenge อะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะ วันนี้ลูซังคงต้องขอตัวก่อนละ แล้วเจอกัน